กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสวรรค์สุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องคุณพ่อกับซองชะนีป่าเด้อ เมื่อนี้ เย็บผ้าพี่น้องเลย เพราะว่าหลังจากเห็ดเห็ดหัวเห็ดสวนแล้วเนาะ มากอะมาเย็บสินให้เขาเจ้าพี่น้องเลย มีป้าเพิ่นมาเย็บสิน ผ้าถุงเพิ่นก็ซองพื้น ซองพื้นละให้เพิ่นก็ให้เขาเย็บแต่เฮิงแล้วแหละ เมื่อนี้ก็เลย ได้โอกาส ก็เลยมาเย็บสินพี่น้อง น่าจะบ่ใส่ ยังไม่ทันแล้วพวกพื้นหรอกพี่น้อง ตัดออกก่อนพี่น้อง มันเป็นยุงเป็นใยออกมาเนาะ กระทุงอัน สิมาเข่าหัวพี่น้องเลย เอาหัวสินก่อน โอ้ย เห็นกลับไปกลับมาอยู่พี่น้อง เขาหัวผ้าถุงพี่น้อง <coughs> หากันยังไม่ได้ได้เพื่อนซ้ำพี่น้องเลย มาเห็ดหวังสวยๆนี่ ไม่ได้มาเห็ดแต่เศร้า กันไก่อยู่ใส่นอ น้องไอคิว ไอคิวมาหลินบอ
แม่น
บอกคิวบอ
สบายดีพี่น้อง
คิวมาหลินน้ำป้าแต่คิว
ไอคิวมาลิน โอ้โห เจ็บตาหอนหอนหอน มาจุกไอคิวซะผมยาว แม่ยายจืดยังบ่มาอย่าว่าสิให้ตัดผมให้หลาน
อืม ยายจืนไม่อยู่ค่ะยายจืนไปพักผ่อนสมอง
แม่น
ไปปฏิบัติธรรม
ไปปฏิบัติธรรม จึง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 
ใช่ แล้วไปเรียบร้อย ถ้าแล้วแบบนี้สิใส่บ่
ฮะ
ถ้าแล้วแบบนี้สิใส่บ่
ยังจะทำเติมมาก ไปเติมได้แล้ว โอ้โหอีคิว โอ้สั่งมาเป็นจีกันก็ได้เขาคิดว่าจะ
หัวสินพี่น้องเอ้ย
เขาคิดว่าจะสิตัดหัว
ไปซื้อในปากซองเนี่ยมันบ่มีแบบแบบสำเร็จหัวเลย
โอ้
มันอยู่สวรรค์พวกบ่บ่ไป ไปก่อนจะสิไปซื้อแบบนี้มา มันอยู่ในปากซองมันบ่มี
มีแต่แบบนี้บอก
อืมมันจะแบบนี้ก็เลยเอาซะ ใคร
ให้ก่อนไหม
ใครก็บ่ได้
โอ้ต้องได้กันไว้อีกเนาะมายิบใส่กับสินมัน
แม่น
สินไพ่พื้น
สิป้าหมอ
โอ้แล้วก็สินซีนี่อีกนะ อาคิดว่าสินกระหนกนะ
หาเดือน
หกหาเดือนแล้ว หาเดือนปลายเลยค่ะว่า
ร้านมีแต่หา
อีกเจ็ดเดือนสิมา
ร้านมีแต่หาเดือนตลอดเลยบ่เคยหกจักเถื่อพี่น้องเลย
แม่น
เดี๋ยวสิแลแล้วยังหาเดือนหาเดือนอยู่สิเลย
บ่อยากให้ไอคิวเฒ่าบ่
แม่น
อยากให้ไอคิวซ้ำเก่าเลย
แม่น อยากให้ไอคิวยังหนุ่มคือเก่า
ฮ้อนเพราะว่าฝนตกวันแน่นี่ว่า
เอาคิวเนาะ
พากันเล่นเก็บเสื้อผ้า จึงจึงจึง
เพราะว่าอัน อากาศมันจะขึ้นมันร้อนพี่น้องคือผ้าคือคน ผ้างาม มาแบบงาม่ๆปีกายจะมาแต่ว่าปีป้ามาแบบโหดหลายเลย
แม น เป็นตายากอีหลีใครทางเมื่อวิทย์ตอนนั้นนะลูกจะโทรมาเอาดิ ที่แต่เมื่อวิทย์พอดีจะโทรเมื่อว่าฮอดเฮือนแล้วบ่มาฮอดกำลังมาฮอดพอดีเลย
ป้า คิด
ผ่านปุ้ยเบิ่งคลิปขึ้นลัง
หน้าผ้าหอนเหินเห็นไหม คิดน้ำน่องค่ำพอแห้งแหละพี่น้องเอ้ย เมื่ออันมันสิล่มสิพ้นนะนั่งข้ามบัดเมื่อ บัดเมื่อละญาติน้องค่ำทำไปแบบเพราะว่ามีมีเขาเจ้ามาจากบ้านนาบ่อเมื่อน่ะ แบบล่มพ้นแห้งเขาเจ้าขี่รถบ่ได้ จอดรถไว้ไปกอดกอดต้นอันไปกอดบ่อนอันหัวอันหัวเขาเฮ็ดไว้หั่นนี่
อ๋อ
ไปกอดลักหัวคนละอันกับแม่
อ่า
รถนั่นจะล่ม
แห้งเลยเนาะเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อหอยนี้เดี๋ยวฉันจะว่าว่าของเฮาเมื่อวิทย์เลยเด้มื้อนั้นน่ะ
ความมันล่มแห้ง อืมหลังคาเขาจะไปเบิด
อืมสั่งมาเป็น
หลังคาแม่แม่น้องอันเนยก็จนปีนขึ้นตั้งเทิงพี่น้องเอ้ย ปีนฟุบฟุบอยู่
แต่เฮายังน้อยว่าสิเคยเก็บกินอยู่หมากเห็ดนะเขาเจ้าว่า
อัน
มันคาวหุงนะมันมุน
ชะนีก็จนเจ็บเข้าปากน้ำ
ตายเนาะปีกายมันจะเอาแห้งเฮียเรา
อืม
ก็ไผกะยะมาปีนี้ พอยายจอยพ่อพ้นน้อยเดียวก็แล่นปบเลย
อืม มันบ่ไปเฮ็ดสวนกับเฮานะ
เห็นใจลบแล้ว
ไปจอยเห็นคือผ้าคือพรเฮ็ดบ่บ่ได้
ใจลบ
ป้าป้าเมื่อเมื่อพุ่นน่ะ คือผ้าคือพรมาแล้วเพิ่นว่านะ
แม่
แบบ โอเค
เรื่องมันก็ได้เลย เด้อ
โอเค
น่ะ
บ่ได้ไม่บ่เฮ้ย
แล้วก็หายยังบนหาบนจากรถไทยสั่ง ผมว่าอันนั้นน่ะ
ให้กระแพงนาทีมันอยากอึดแล้วอยากมีทีไผทีมันแบบเมื่อ ทีมันบ่อยากมีแล้ว เข้าไปยังตากแดดตากในเราก็บ่สำบาย
ไปน้อย
ยามนี้แน่ไอคิว
เอ้ย เจ็บแอว
คิวน้อย
เจ็บเจ็บแอวนะลูกเลย
ตีนังนี่ไป
ป้าฝนตกอยู่บนอื่นแล้วนี่ลมมาเลย
ใจจะสิขาด
ลมพัดวีวี
อ่ะคือมาซ้ำมาใส่คนเดียว
ใจ
มาซ้ำมาเชียร์ยังใส่ เอ เอเอาน้ำลูกเนี่ยร้อย
แป๊บนึง
แม่เอ๋ยไปปะแล้วคิวเลย เอ้ยบุกไปปานเอ้ยคิว คิวเอ้ย ดีแล้วนะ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 ไปเจาะวีก็วีเลยนะนะ ไปเจาะเนี่ย สิอะไรนะ แบบราคามันเนี่ยถือแง่ยิบเนี่ย เอาเลยเนี่ยยุ่งยุ่งเลยนะ คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าได้เด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไป สบายดี